คุณผู้ชมคะสำหรับความคืบหน้าเพิ่มเติมของการที่จะมาคัดแยกคัดกรองแล้วก็เดินทางข้ามมาฝั่งไทยจากนั้นส่งตัวกลับไปประเทศต้นทางนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะช่วงนี้เราพูดคุยเพิ่มเติมกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดตากคุณชูชีพพงษ์ชัยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณจิรชาตาคุณพิมพิมลครับ
ค่ะท่านผู้ว่าค่ะยังมีกลุ่มที่จะเดินทางมาไทยเนี่ยค่ะข้ามมามีกลุ่มไหนบ้างขออนุญาตท่านไล่เรียงมาสักนิดได้ไหมคะว่าจะเริ่มลำดับกันอย่างไรบ้างค่ะ
ครับ กลุ่มที่จะมาเพิ่มเติมนะครับ นอกจาก สองร้อยหกสิบ คนที่เรารับมาเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วจากบริเวณบ้านช่องแคบที่พบพระเนี่ยก็คือก็จะมาที่บริเวณสะพานมิตรภาพแห่งที่สอง ซึ่งเป็นไปตามที่คณะกรรมการชายแดนท้องถิ่นไทยกับเมียนมาก็คือที่เราเรียกว่า ที บี ซี ประชุมกันไปเมื่อวันเสาร์ครับ ตรงนี้เรา
ค่ะ
คงต้องรอว่าจำนวนนะครับว่าจะเป็นกลุ่มประเภทไหนสัญชาติไหนเนี่ยก็คงต้องรอการประสานงานของ ที บี ซี นะครับ แล้วก็แจ้งไปที่กระทรวงต่างประเทศว่า
ค่ะ
ประเทศไหนพร้อมจะมารับบ้างนะครับ เราถึงจะจำแนกได้ว่าจะมีสัญชาติใดเข้ามาในกลุ่มกลุ่มที่จะเปิดเตรียมรองรับเนี่ยครับ
ค่ะ แล้วกระบวนการที่จะรอรับคนที่จะเข้ามารอบที่น่าจะวันที่ประมาณ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้จะกระบวนการจะเหมือนกับล็อตแรก สองร้อยหกสิบ คนเลยหรือไม่คะ
ก็ก็เรียนนะครับจะต่างกันก็ต้องจำแนกเป็นสองกลุ่มอีกนะครับ ถ้ายี่สิบเนี่ยก็คือเป็นไปตามที่ท่านท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
ค่ะ
ท่านภูมิธรรมวิชัยจะได้กรุณานำเรียนทุกท่านแล้วนะครับ ว่าตรงนี้
ค่ะ
ที่ท่านหวังจงอี้ได้เข้ามาประสานเป็นเรื่องของระดับรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นภายใต้ของสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติกับกระทรวงต่างประเทศนะครับ
อืม
ก็จะมานะฮะแล้วก็เนี้ยก็เหมือนปีที่แล้วในบทบาทของศูนย์การชายแดนจังหวัดตากเนี่ย
ค่ะ
ก็จะดูแลอำนวยความสะดวกในการบริหารจัดการพื้นที่ แล้วก็ดูแลในเรื่องที่ไม่กระทบกับพี่น้องคนไทยที่อยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ ส่วน
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มเหมือนที่ที่มาเนี่ยฮะสองร้อยหกสิบคนเนี่ยอันเนี้ยเราก็พร้อมที่จะการมีการเปิดคัดกรอง เอ็น อาร์ เอ็ม ตามระบบนะครับ คัดกรองกลไกส่งต่อระดับชาติเหมือนเช่นเนี่ยครับ
อืม
ก็คือตอนนี้ขึ้นอยู่กับที่ทางสมช.กับกระทรวงต่างประเทศประสานไปแล้วว่า
ค่ะ
สถานทูตไหนจะพร้อมมารับวันไหนบ้าง แล้วเราก็จะแจ้งไปยังฝั่งเมียนมาครับที่โดยกระบวนการระบบของ
อืม
ที บี ซี ครับ
ค่ะ คือ คือเข้ามาฝั่งไทยก่อน แล้วการคัดกรองจะเกิดขึ้นทางฝั่งไทยอย่างนั้นถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้รวมถึงชาวจีนที่บอกว่าน่าจะส่งกลับมาในล็อตวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ด้วยหรือไม่ หรือว่ากระบวนการสำหรับชาวจีนนี่จะแยกต่างหากไปนะคะท่านคะ
แยกต่างหากครับ อันนี้คงเป็นเป็นเรื่องต้องต้องถามทางทาง
อืม อืม
ระดับรัฐบาลที่ที่พูดคุยกับทางรัฐบาลจีนไว้ครับครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะสำหรับการดูแลทั้ง สองร้อยหกสิบ คนเนี่ยค่ะตอนนี้จะมีความคืบหน้าอย่างไรต่อคะ
ครับ สองร้อยหกสิบ คนนี้ก็อย่างที่เรียนนะครับ เราเราแบ่งเป็นได้ว่าใน สองร้อยหกสิบ คนเนี่ย สองร้อยห้าสิบแปด คือผู้ที่คัดกรองแล้วนะครับ บ่งชี้ได้ว่าเป็นผู้เสียหายตามพรบการค้ามนุษย์นะครับ และตอนนี้เนี่ยก็ทยอยกลับไปตลอดตั้งแต่วันอาทิตย์วันจันทร์รวมถึงเมื่อเช้านี้นะครับก็ทยอยกลับไปแล้ว
ค่ะ
ยี่สิบห้า คน เพราะนั้นก็คงเหลืออยู่ อีก สองร้อยสามสิบสาม คนเนี่ยนะฮะ ก็คง ก็คงจะต้องรอนะครับ ทางสถานทูตมาทยอยรับตัวไปตามแผนที่ทั้งมีประสานแล้วก็มียังรออยู่ครับ
ค่ะ
ครับ
ในในกระบวนการคัดกรอง เอ็น อาร์ เอ็ม เอ็น อาร์ เอ็ม ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ มีปัญหามีอุปสรรคอะไรไหมคะ ที่ ที่ทำให้เกิดความล่าช้าขึ้นด้วยนะคะ
อ๋อไม่มีครับส่วนมากก็คือพอพอเป็นชุดแรกที่มาเนี่ยก็คงจะมีการซักละเอียดแล้วเราได้รับความกรุณาจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มีศูนย์ไซเบอร์ของตำรวจมาช่วยนะครับ
ค่ะ อืม
มาช่วยเพื่อขยายผลต่อไปฮะเพราะนั้น
ค่ะ อืม
ชุดแรกก็จะจะซักละเอียดหน่อยเพื่อให้ได้ที่มาที่ไปนะครับพอชุดต่อไปก็จะเป็นไปตามกระบวนการครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะคือเหมือนกับว่าพอชุดต่อไปเราน่าจะมีความเชี่ยวชาญเพิ่มมากขึ้นด้วย
อืม
แต่ทีนี้ก็มี มีรายงานบอกว่าจริงๆกระบวนการ เอ็น อาร์ เอ็ม แบบนี้เนี่ย มัน มันควรจะคัดกรองมาจากประเทศต้นทางก็คือประเทศที่สามารถช่วยเหลือออกมาได้ นั่นก็คือทางฝั่งเมียนมา หลังจากนี้เนี่ยเรามีการพูดคุยกันเพิ่มเติมแล้วหรือไม่คะว่ากระบวนการคัดกรองจริงๆมันควรจะต้องอยู่ที่จุดไหนอย่างไร แล้วบทบาทของเราหลังจากนี้จะต้องเป็นยังไง เพราะว่ามีรายงานเหมือนกันบอกว่าอาจจะต้องเป็นหมื่นคนเลยอ่ะที่จะมีการส่งกลับในรอบนี้นะคะ
ครับก็เช่นเดียวกันครับต้องขอบคุณทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ท่านจเรตำรวจแห่งชาติได้มีการเชิญ นะครับทางสถานทูตสิบแปดประเทศไปเมื่อเมื่อวานนี้เพราะนั้นก็ผมก็คิดว่าทางทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คงจะต้อง ประสานทางทางสมชต่อไปถ้าจะใช้กระบวนการนี้ให้จบที่ฝั่งนู้นก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยครับแต่ทีมทีมของ
อืม ค่ะ ค่ะ
จังหวัดในฐานะ ในเชิงพื้นที่เนี่ยก็เป็นไปตามที่
ค่ะ
ที ดี ซี เสนอสมชขึ้นไปครับว่าเราพร้อมคัดกรองที่สะพานมิตรภาพแห่งที่สองครับแล้วก็ให้ทูตรับกลับไปครับเพราะว่าตอนนี้ทราบมาว่าศูนย์คุ้มครองที่พิษณุโลกเชียงรายก็ก็เต็มหมดแล้วฮะของกระทรวงพมที่ดูแลอยู่นะครับเพราะนั้นวิธีที่แบ่งเบาภาระเชิงพื้นที่ทุกส่วนเลยก็คงจะก็ก็ควรจะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อโอ้ ค่ะ อืม
รวบ รวบรัดคล่องตัวขึ้นนะครับครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มชาวจีนที่ท่านบอกว่าจะมีทางเจ้าหน้าที่ของจีนที่มารับตัวไปเลย โดยที่ไม่ได้มีการดำเนินการอะไรในฝั่งไทยอะค่ะ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลที่บ่งชี้ว่ากลุ่มนี้อาจจะเป็นผู้ที่ทำให้คนไทยเสียหายมาก่อนหน้านี้ หรือว่าเป็นกระบวนการ คอลเซ็นเตอร์ ค่ะ ตรงนี้เราจะสามารถเรียกร้องการเยียวยาหรือว่าเอาผิดได้อย่างไรบ้างไหมคะ
ผมคิดว่าตรงนี้อย่างที่เรียนครับเป็นเรื่องระดับรัฐบาลทราบว่าทางกระทรวงต่างประเทศนะครับกับกับทางสมช.ก็ดูแลตามที่รัฐบาลเราพูดคุยกันระดับรัฐบาลของจีนกับไทยไว้อะครับครับ
อืม ค่ะ งบประมาณในการดำเนินการในในชั้นนี้นะคะ ตอนนี้ใช้งบประมาณจากส่วนไหนในการบริหารจัดการสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่นะคะ
ครับงบประมาณการคัดตอนศูนย์ เอ็น อาร์ เอ็ม ก็ยังเป็นระบบที่ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์คุณาดูแลอยู่ตามตามลักษณะภารกิจในพื้นที่จังหวัดตากครับแล้วก็ได้รับความนาจากทางรัฐบาลนะครับได้มอบหมายให้ทางสมช.ได้ประสานกับจังหวัดครับว่ามีสิ่งใดที่ต้องการเสนอขึ้นไปบ้างครับแต่ตอนนี้เราเราก็ยังใช้ระบบปกติดูแลอยู่ครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ตอนนี้มีการติดต่อมาจากเจ้าหน้าที่ทูตหรือว่าสถานทูตอื่นๆ เพิ่มเติมมากน้อยแค่ไหนคะ เกี่ยวกับจำนวนบุคคลที่คาดว่าน่าจะตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์อยู่ทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
ครับก็มีประสานส่วนมากก็เป็นเอเอเชียกลางนะฮะอย่างเช่นปากีสถานบังกลาเทศนะครับอินเดียเนี่ยเมื่อกี้อินเดียนะครับได้รับรายงานจากท่านพมจ.ว่าอินเดียก็กำลังเข้ามาแต่ก็มีแค่ประมาณหนึ่งรายสองรายเนี่ยครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ มีการประสานกับทางกองกำลังหรือว่ากลุ่มที่เขาดูแลพื้นที่ทางฝั่งเมียนมายังไงบ้างไหมคะ ที่ในการช่วยกันในการดูแลคนที่อาจจะเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์หรือว่าการร่วมมือกันในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ
ก็ตอนนี้ทราบรายงานจากฝ่ายทหารคือกองกำลังนเรศวรกับหน่วยเฉพาะกิจรัฐธรรมนูญซึ่ง ดูแลร่วมกับทาง จังหวัดเมียวดีนะครับฝ่ายทหารของเขาก็ตอนนี้ก็เข้มข้นนะครับเข้มข้นขึ้นนะครับในการที่จะจะดู
อืม
ดูแลผู้กระทำผิดต่างๆเนี่ยนะฮะหมายถึงหมายถึงดูแลพื้นที่นะครับไม่ให้ไม่ให้พวกนี้ได้มา
ค่ะ
กระทำผิดอีกนะครับครับ
ค่ะ เสียงสะท้อนของคนในพื้นที่เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ว่า เพราะว่าพอมีการจัดการในการซีลพรมแดน แล้วก็เรื่องของการไม่ให้ส่งน้ำมันหรือว่าสิ่งของต่างๆเข้าไปเนี่ยมันอาจจะกระเทือนเรื่องของการค้าขายกันพอสมควรเลย ชาวบ้านเขาเขาเขามีเสียงสะท้อนยังไงรวมถึงภาคธุรกิจที่ค้าขายกันตามแนวพรมแดนด้วยนะคะ
ครับก็ได้โดยโดยในภาพรวมนะครับที่เราได้พูดคุยนะครับทั้งระดับอำเภอห้าชายแดนของเรานะครับแล้วก็พี่น้องทั้งเกษตรกรแล้วผู้ประกอบการภาคเอกชนทุกคนนะครับก็เห็นด้วยครับที่รัฐบาลเรานะครับเอาจริงเอาจังเรื่องนี้โดยโดยพื้นที่แม่อำเภอแม่สอดเรากับอีกสี่อำเภอชายแดนเนี่ยเราก็ได้รับผลกระทบมานานใช่ไหมครับเรื่องเรื่องชื่อเสียงที่มีผลกระทบกับจังหวัดเราเพราะนั้นทุกคนก็ยินดีที่จะมีส่วนร่วมนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการร่วมกันแก้ไขปัญหาที่สำคัญระดับที่เรียกว่าระดับชาติระดับโลกเนี่ยนะครับเพราะนั้นทุกคนเข้าใจถึงแม้
ค่ะ ค่ะ
เกษตรกรอาจจะได้รับผลกระทบบ้างนะครับเรื่องการเติมน้ำมันแต่เราก็มีวิธีการปฏิบัติครับที่เป็นไปตามข้อระเบียบกฎหมายครับเพื่อดูแลพี่น้องของคนไทยเป็นสำคัญที่สุดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเชื่อว่าเกือบทั้งหมดนะคะน่าจะเห็นด้วยกับมาตรการที่กำลังดำเนินการอยู่ในเวลานี้แต่มีทางภาคเอกชนหรือว่ามีชาวบ้านที่ได้ร้องขอทางจังหวัดให้ช่วยเหลือดูแลในจุดไหนเพิ่มเติมด้วยไหมคะอย่างเช่นการรวบรวมผลผลิตการเกษตรที่ปกติแล้วฝั่งเมียนมาเขาจะต้องส่งมาฝั่งไทยแล้วตอนนี้มันถูกปิดกั้นหรือว่าไม่มีน้ำมันที่จะเข้าไปเติมแบบนั้นพอจะมีการร้องขอความช่วยเหลือเข้ามาไหมคะ
ครับตอนนี้ยังไม่มีนะครับยังไม่มีทุกคนยังใช้ชีวิตได้ตามปกติเพราะมันเป็นลักษณะของบริเวณห้าจังหวัดชายแดนเราโดยเฉพาะแม่สอดนะครับเขาก็ทำมาหากินในแต่ละภาวะอย่าง
ค่ะ อืม
เช่นโควิดก็รู้จักยิ่งยิ่งผ่านพ้นสถานการณ์โควิดมาทุกคนก็มีการเตรียมการเตรียมพร้อมในเรื่องของปัจจัยที่ที่อาจจะติดขัดบ้างในสถานการณ์ต่างๆมาโดยตลอดครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ